มาครับ Q มาก่อน โอ้สิบต่อครับ ได้ Y J กับ K สวย เรียบร้อยดอกนี้ โอ้โห Y เพียบ เยดโด ลูกเต๋าต่อ ไปดิได้ Y อีก เอาดี โอ้โห สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Dream of Macau ครับ ของค่าย พี จี นะ เห็นเขาว่าเปิดยูทใหม่เนี่ย ชอบแตก เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองดูกันว่าที่ผมสมัครยูทใหม่มาเนี่ย ถ้ามาลองเล่นเนี่ย มันจะแตกจริงไหม นี่เพิ่งสดๆซิงๆเลยนะ เติมมาพันหนึ่งไปฮะ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ สิบบาทก่อนแล้วกัน
Okay.
ไปฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจริงไม่จริง มา มาครับ Q มาก่อน โอ้สิบต่อครับ ได้ Y J กับ K สวย เรียบร้อยดอกนี้ โอ้โห Y เพียบ เยดโด ลูกเต๋าต่อ ไปดิได้ Y อีก เอาดี โอ้โห ชิป อื้อหือ J ชิปลงไหมโหไม่ลง เรียบร้อยฮะ ดอกนี้ โอ้โห มาถึงก็ให้แบบไม่ตั้งตัวเลยนะ เยดโด แตกโคตรง่าย คุณผู้ชมลองดู แม่งผมสปินไปแค่สองทีเอง โอ้โห แจกงี้ เรียบร้อยดิ หนีดิ รออะไรอ่ะ กำไรมาพันสามอ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ